โอเคครับต้อนรับสำหรับโกวิทคิดแบบบ้านๆและวันนี้อย่างเคยครับเราจะมาทำเมนู ครับวันนี้จะเป็นท้องปลาซาปลาแซลมอนนะครับย่างเกลือ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนรูปแบบการทำโดย ว้าวอันนี้ปีกปลาท้องปลา ครับ โดยใช้นะครับหม้ออบลมร้อนโอเค ลมร้อนนะครับ อุปกรณ์นะครับของที่เตรียม คล้ายเดิมคล้ายเดิม หม้ออบลมร้อนนี่มันเป็นวิธีที่ง่ายในการทำ ที่สุดแล้วนะครับ โอเค เราจะทดลองโดยใช้ ท้องปลานะครับ ราวๆสามชิ้น พอไหมเนาะ โอเค ท้องปลาที่ใหญ่หน่อย โอเคมีท้องปลาติดครีบ สองชิ้น ท้องปลาขนาดใหญ่ผมว่าใหญ่ไปหน่อย ผมว่าใหญ่ไปหน่อยดังนั้น ผมจะตัดมัน ให้เหลือ สองชิ้นนะครับให้เป็นสองชิ้น โอเคหลังจากที่ แยกชิ้นปลาได้แล้ววันนี้เราจะลองทดลองแค่นี้อยู่ เพราะว่าที่เหลือเราจะเอาถ้ามันไม่ work เราจะเอาไปย่างเกลือ โดยใช้เครื่องมือแบบเมื่อวาน ครับวันนี้โอเคเตรียมเนื้อปลาละ อุปกรณ์คล้ายเดิมเราจะใช้เกลือและพริกไทย โรยลงไปนะครับแล้วก็ค่อยเอาไปอบในหม้ออบร้อนอันนั้น หลังจากโรยเกลือพริกไทยแล้วโอเคเราก็จะเอาอันนี้เข้าไปอบที่หม้ออบลมร้อนนะครับ เดี๋ยวรอก่อนเลย โอเคครับการเตรียมของเรียบร้อยจานเรียบร้อยนะครับปลาแซลมอนเรียบร้อยเหมือนเดิมครับเราจะเปิดให้อุ่นเตาอยู่ ความร้อนสองร้อยนะครับ เราอุ่นไว้สัก สองถึงสาม นาทีแล้วเราก็จะใส่ แซลมอนเข้าไปในเตาอบนะครับ ทำไมทำแบบนี้ก็คืออย่างนี้ต้องการให้มันเกรียม ครับถ้าทำวันนี้สำเร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้วิธีทำปลาแซลมอน ท้องปลาแซลมอนย่างที่ง่ายกว่าเดิมเยอะเลย โอเคครับผ่านไปราวๆสองนาทีแล้วต่อไปเราจะเอาท้องปลาใส่ลงไปตรงนี้ ครับ โอเค โอเคครับมีการตัดต่อวิดีโอนิดหน่อยฮะผมเอาท้องปลาไป ย่างต่อไปผมจะ stop วิดีโอนิดนึงแล้วผมจะไปจับเวลาให้ได้ราวๆสองนาทีนะครับ โอเคตอนนี้ตัวเลขผ่านไปสองนาทีนะครับถามว่าสองนาทีมาจากไหนครับก็มาจากการที่เราย่างเมื่อวานนี้ด้านละสองนาที ครับเดี๋ยวเราจะออกมานะครับ ดูเหมือนว่ายังไม่เกรียมยังไม่แห้งเท่าไหร่ เราจะอบเพิ่มสักหน่อยนะครับเอาอีกสักหนึ่งนาทีกว่าละกันนะหนึ่งนาทีละกัน โอเคเวลาผ่านไปสามนาทีนะครับก็คือหนึ่ง สองนาทีเมื่อกี้บวกหนึ่งนาทีเมื่อกี้เราจะมาดูว่าเป็นอย่างไรบ้างโอเคครับดูเหมือนจะมีชิ้นที่สุกแล้วเราจะเอาชิ้นกลางที่เป็นคลิปๆออกมาก่อนนะครับ ครับมีปัญหาเรื่องการติดกระทะอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ถ้ามันสุกดีก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะ เพราะว่าเราจะทำได้ง่ายกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ เราจะลองชิมดูว่าเป็นยังไงบ้าง เกรียมหรือยัง โอเคครับ ได้ชิ้นที่ติดครีบครับ ก็มีความสุกระดับหนึ่ง มันก็สุกดีแหละครับ ก็เดี๋ยวจะลองชิมดูนะครับ ทีนี้เราจะเอาที่เป็นพุงออกมาด้วย อันนี้เอาเอาชิ้นที่เป็นครีบออกมาก่อน อืม โอเคครับ สุกถึงเนื้อใน ในเวลาการอบสามนาที ลองดูชิ้นที่เป็นค่อนเป็นไขมันใหญ่ๆ ตอนนี้นะครับผมใช้ช้อนช้อนขูดที่หนีบออกมา เพื่อเอาแซลมอนทั้งหมดออกมาทำการกินว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ อันนี้รวมเริ่มจากแซลมอนที่ติดครีบก่อนค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว ว่าจะเป็นอย่างไร เหมือนเนื้อข้างในจะสุกแล้ว อืม อืม ได้ความมันของหนังแซลมอน อืม อืม ผมได้แซลมอนที่สุกทำง่าย อ่า การทดลองต้องสามารถทำซ้ำได้นะครับ ผมต่อไปผมจะลองเอาแซลมอนที่เป็นพุงไม่มีก้างนะครับ ไม่มีครีบ ลองมาย่างดูบ้าง ถ้าวิธีนี้สำเร็จดีเราก็จะได้วิธีทำท้องปลาแซลมอนย่างเกลือที่แสนง่าย โดยการเอาเข้าอบลมร้อนสามนาที ลองดูทดลองดูนะครับกับผมไปกับผมนะ อืม ตอนนี้ผมกินได้นะครับ ท้องปลาแซลมอน ย่างเกลือโดยใช้หม้ออบลมร้อน ทำง่ายดี อร่อยด้วย ครับ และผมได้นำท้องปลาส่วนที่เหลือ อันนี้ก้างน้อยหน่อย เพราะว่าถ้าเมื่อกี้มันไม่ work ผมก็จะใช้วิธีการ grill เหมือนเมื่อวาน การ grill มันยากกว่าการอบลมร้อนเยอะ เพราะว่ามันจะต้องพลิกไปพลิกมาด้วยนะครับ เมื่อกี้มันมีความมันอยู่ในเนื้อที่แตกต่างกันกับการ grill ครับ ผมทำการโรยเกลือพริกไทยเหมือนสักครู่ แล้วเดี๋ยวสักผมจะนำไปอบด้วยเวลาสามนาที ถ้าถ้าอบสำเร็จแล้วสามนาที แล้วมันเนื้อแบบเมื่อกี้ ผมก็จะสรุปว่าการอบปลาแซลมอนท้องเนี่ยใช้เวลาสามนาที ผ่านการโรยเกลือ ก็จะรสชาติอีกแบบหนึ่ง โอเคนะครับ ไปกัน ไปเข้าหม้ออบลมร้อนกันเถอะ
อ๋อใช้หม้อนี่เหรอ
ไป ครับ ไปใช้หม้ออบลมร้อนกันเถอะ โอเค ว่าจะได้ผลเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ผมถ่ายวิดีโออยู่ครับ ครับผมก็จะเอาใส่ เครื่องอบและตั้งเวลาเดี๋ยวผมจะตั้งเวลาสามนาที ระหว่างนั้นผมก็จะทานเจ้านี่ซะ อบแล้วนะครับ อันนี้ ระหว่างนี้ก็กินตรงปีกให้หมด เพื่อจะทดสอบดูว่าสามนาทีแล้วเป็นอย่างไรบ้าง โอเคครับ และเวลาก็ผ่านไปสามนาที ผมจะปิดไฟเอาออกมาชิม นะครับ เช่นเคยครับนี่ก็คือส่วนที่ย่างมาแล้วสามนาทีจะเป็นอย่างนี้อบดีกว่าให้อบมาแล้วสามนาทีผลก็จะเป็นอย่างนี้ ครับเหมือนเช่นเคยครับมีการติดเนี่ยอยู่อยู่บ้างแต่ก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญ มีน้ำมันออกมา เมื่อกี้เท่าที่ผมชิมนะครับผมได้ ความมันที่อยู่เนื้อปลาเหลือมากกว่า การย่างแบบกริลนะครับซึ่งอาจจะได้น้ำมันที่อยู่เนื้อปลาออกมา ทำให้ ความมันในเนื้อปลาน้อยกว่าหน่อยหนึ่ง การกริลก็เป็นวิธีที่ดี นะครับในการรีดน้ำมันออกแต่การอบก็เป็นวิธีในการทำให้มันง่ายขึ้น นี่คือท้องปลาที่ปกติเราเอาไปกริลนะครับ จะเป็นอย่างไรบ้างหลังจากกินไป อบไปสามนาที อืม ก็แค่ เราได้ความสุขของท้องปลาแซลมอน นะครับ เราได้ความสุขของท้องปลาแซลมอนหลังจากเอาย่างมาสามนาที นี่คือเศษส่วนที่เหลือของมัน โอเค วันนี้ผมจะรับประทานเพียงเท่านี้พรุ่งนี้ไว้อบต่อ ได้อีกหนึ่งวัน สรุปว่าถ้าผมได้ข้อสรุปวันนี้คือการอบท้องปลาแซลมอนด้วยหม้ออบเกลือหม้ออบลมร้อน อ่ามีความอร่อยใกล้เคียงกับการย่างแบบกริล แต่ว่าได้น้ำมันในปลาแซลมอนค่อนข้างเยอะกว่าทำง่ายกว่าอร่อยใกล้เคียงกันผมคงเลือกวิธีอบ มากกว่าวิธีกริลนะครับถ้าผมมีแต่ว่าถ้าวิธีกริลก็ได้ความความกลมกล่อมของการ เนื้อที่มันออกจะไม่ไหม้นิดหนึ่งแต่นี้ไม่มีความเนื้อไหม้เลย โอเคเรากำลังเดินไปสู่การเก็บอุปกรณ์กัน นี้คือปลาแซลมอนที่เหลือเอาไว้จะทำพรุ่งนี้หรืออาจจะทำวันนี้เลยเดี๋ยวดูก่อน ครับ โอเคครับเราสามารถให้ข้อสรุปของการทำอันนี้ได้ อบใช้เวลาโรยเกลือเสร็จใช้เวลาสามนาทีตั้งหม้ออบลมร้อนความร้อนสูงสุด แล้วก็ ถ้าเกิดกริลก็ได้ละสองนาทีนะครับดูความสุกเอา โอเค บ๊ายบายคลิป การโรยเกลือแล้วก็พริกไทยทำให้รสปลาแซลมอนดีขึ้นเยอะ ครับจบสำหรับโควิดคลิปแบบบ้านๆ ไม่แน่ว่าอาทิตย์หน้าผมอาจจะได้ท้องปลาผมจะได้หัวปลา มาลองอบต่อนะครับ โดยใช้คอนเซปต์เดียวกับการอบนี่แหละ ว่าจะ เป็นอย่างไร ครับวันนี้บ๊ายบายครับ